ใครมีตัวเลขเหล่านี้อยู่ในเบอร์ แล้วถูกหวยบ่อย พิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ จะเป็นตัวเลขอะไรดูในคลิปเลย คอมเมนต์นี้มายืนยันนะครับว่าตัวเลข แปดเจ็ด หรือ เจ็ดแปด เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ดวงเฮงเสี่ยงโชคมักได้ อย่างท่านนี้นะครับ สามห้าเก้า แปดเจ็ดเก้าเก้า ยืนยันว่าตัวเองเสี่ยงดวงได้ดี หลังจากที่ใช้เบอร์นี้ แถมเพิ่มเติมบอกว่าตัวเองเกิดวันเสาร์ บอกเพิ่มเติมว่าการเกิดวันไหนเดือนไหนปีไหนไม่เกี่ยวกับเรื่องพลังตัวเลขในเบอร์มือถือนะครับ พลังตัวเลขเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องวันเดือนปีเกิด ทีนี้ผมทำคลิปที่บ่งบอกว่าตัวเลข สามเก้า หรือ เก้าสาม เจ็ดแปด หรือ แปดเจ็ด เพิ่มพลังอำนาจในด้านของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ท่านนี้ก็มายืนยันให้มั่นใจ สถิติเรื่องของพลังตัวเลขเนี่ยมันยังมีอีกหลายเรื่องราวที่ลึกซึ้งนะครับ เช่นท่านนี้อาจจะพื้นฐานเดิมมีเลขกลุ่มพลังที่เกี่ยวกับเสี่ยงโชคอยู่บ้าง แล้วเป็นคนที่จะทำบุญบ่อย เพราะเป็นเรื่องปกติครับ เขาเรียกว่า action เท่ากับ reaction ให้มาก็จะได้กลับคืน ต้องทำบุญบ่อยด้วยจึงจะมีโชคเรื่อยๆ หากใครมีข้อพิสูจน์ที่ใช้เบอร์มานานยาวนาน ห้า ปี สิบ ปี มายืนยันอีกก็ยินดี มีอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ